ผ่านเนี่ย เป็นถามว่าอันหมองนี้ ไอ้ เป็นจั่งใดจ้ะได้พ้อขบวน คณะ
ประทับใจค่ะ
ธรรมยาตราจ้ะ
ประทับใจมาก รู้สึกดีใจ เราทุกคนน่ะอิ่มไปด้วยบุญวันนี้น่ะ ยังไม่กลับบ้านเลยตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าค่ะ
ค่ะ ทำน้ำเต้าหู้นี่แหละ
ค่ะ
เห็นคุณยายได้กินน้ำเต้าหู้อุ่นๆแล้วโอ้ยรู้สึกประทับใจมาก ถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาก็อยากจะ ให้มีแบบนี้บ่อยๆ
ไปเดิน โอ้ยถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญไปเดินด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เรายินดีเลยถ้า
ค่ะ
คณะแบบนี้มาเทศบาลตำบลกุดว่าเราก็ยินดีค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังความรู้สึกของพี่ผู้ชายเลยอะ
โอ้ยผมก็มานำขบวนนี่แหละครับ
อ๋อมาทำขบวนมาจ้ะ
ท่านนี้นะคะท่านรอง
อ่า
กรมทางกรมทาง
ค่ะ
อ๋อกรมทางว่าโอ้ย
ไทยกันเองใจกันเองโอ้ยไทยกันเอง
บ่ได้พ้อกันใช้กันเองด้วยนี่เอามาถาม
นี่ท่านรองค่ะ
ค่ะ
ไทยกันเอง
ท่านรองก็
ท่านรองนายกเทศมนตรีเราค่ะ
รองนายก ค่ะเป็นจั่งใดจ้ะความรู้สึกได้เห็นคณะ
รู้สึกวันนี้นะถือว่าประทับใจนะที่เห็นสายบุญมากันเยอะนะทางเราทางเทศบาลก็ด้วยความยินดีนะอยากให้มีอย่างนี้ทุกปี
ธรรมยาตรา
ทางเจ้าหน้าที่ก็มาต้อนรับตั้งแต่เช้า
เราจะยินดีทุกปี
แต่ว่าช่วงเช้าคงไม่ได้ส่งนะเพราะตี 3เนี่ยคงไม่ทันแล้ว
ค่ะก็ขอขอบคุณเทศบาลตำบลกุดว่ามากๆนะคะที่ให้ความร่วมมือให้ความอนุเคราะห์สถานที่แล้วก็ยังมีน้ำใจมีโรงทานให้เราด้วยก็ขอบพระคุณมาก
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ